ฝรั่งถามเฮ้ย สบายดีป่ะ ไม่ต้องตอบว่า I'm good I'm fine ตลอดก็ได้นะคะ งั้นเรามาเรียนกันดีกว่าว่ามีประโยคไหนอีกบ้างนะที่มันน่าสนใจและฝรั่งเขาใช้ตอบกลับกันจริง ๆ หลาย ๆคำไม่มีสอนในตำราเรียนนะคะ ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ครูพี่แอนด้วยนะคะ ช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อยมาก ถ้าไม่กดแจ้งเตือนไว้แล้วก็อาจจะพลาดได้นะคะ มาค่ะ ฝรั่งถามเราว่า Hey, how are you? How's it going? ส่วนใหญ่เราจะตอบว่า I'm fine I'm good เพราะว่าเรานึกคำอื่นไม่ทันจริงป่ะ เป็นแบบพี่แอนไหมต่อให้รู้ศัพท์เยอะแค่ไหน ฉันก็จะตอบว่า I'm fine กับ I'm good ไว้ก่อน เพราะว่าฉันคุ้นเคยกับประโยคเหล่านี้ แต่วันนี้พี่แอนขอท้าค่ะ ให้ทุกคนหันมาพูดประโยคอื่นกันบ้าง เชื่อพี่แอนปาว่าการเริ่มพูดประโยคใหม่ๆ มันจะทำให้เรามีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละมาเริ่มที่ประโยคแรกกันเลย ฝรั่งถามว่า Hey, how's it going? How are you? I'm great.
So, hey, Amy, how's it going? How you feeling? I'm great.
Oh my God, are you okay?
I'm good. I'm fine. I'm great.
ง่ายๆ แต่แตกต่างจริงไหมคะ I'm great ฉันโอ้สบายดีมากๆเลย ตอนนี้ฉันยอดเยี่ยมมากๆ I am fantastic.
I am fantastic. How are you?
I'm fantastic.
เป็นคำศัพท์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วจริงไหมคะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะะลองหันมาใช้กันบ้าง I am fantastic แปลว่าโอ้ชีวิตตอนนี้คือ ยอดเยี่ยมมากคือยอดเยี่ยมมากนะคะอ่ะมีอะไรอีก I'm wonderful. I'm wonderful แปลว่าโอ้ยชีวิตช่วงนี้มันดีจังเลย
I'm wonderful, thank you.
Yeah, that's good.
You, nice to see you.
I couldn't be better ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ นักเรียนเคยไหมคะ ชีวิตในช่วงที่มันดีมากๆ ดีแบบพีคๆเลยอะเรารู้สึกว่ามันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ เราก็เลยบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่า oh I couldn't be better ชีวิตตอนนี้คือดีที่สุดแล้วจริงๆ
Oh, I couldn't be better. This is the best. This is great. I love this. This is the best.
Awesome. Well, couldn't be better.
I'm on cloud nine. Cloud แปลว่าก้อนเมฆ ก้อนเมฆ nine คือ 9 ไปอยู่ก้อนเมฆชั้น 9 คล้ายๆกับสวรรค์ชั้น 7 นั่นแหละค่ะ I'm on cloud nine ก็คือโอ้ ตอนนี้ชีวิตเหมือนอยู่บนก้อนเมฆล่องลอย มีความสุขอ่ะเมฆมาเมฆมาค่ะเมฆมา เออนอนอยู่บนเมฆค่ะสบาย I'm on cloud nine ก็คือสบายดีสุดๆ ไปเลยจ้ะแม่จ๋า ระหว่างที่พี่แอนอัดคลิปนี้อยู่นะคะ ก็เป็นช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรามาสอนวิธีตอบกลับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ละกันนะคะ I'm still alive.
And I'm still alive.
That's right. I'm still alive.
เออ I'm still alive เออ ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่นะคะ คือยังไม่ตาย เอาง่ายๆแล้วกันนะ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ I'm still alive จ้ะ หรือจะบอกว่า I'm still breathing.
I have to call my daughter, and I'd like to call my agent in New York and let her know I'm still breathing.
I'm still breathing.
I'm still breathing. เฮ้ยยังหายใจอยู่เว้ย เฮ้ยเป็นไงบ้าง เออยังหายใจอยู่ ยังหายใจอยู่ยังไม่ตาย เฮ้ยเราถ้าแบบจะบอกว่าโอ้ก็โอเค ชีวิตช่วงนี้ก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ I'm okay. I'm doing okay, I guess. อาจจะมี I guess ตามเข้าไปหน่อยนึงประมาณว่าเออฉันว่าฉันก็โอเคแหละ มั้ง
I'm doing okay.
And no matter what you hear, tell them I'm doing okay.
อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมติว่านักเรียนชีวิตช่วงนี้คือมันไม่ดีจริงๆอ่ะ มันไม่โอเคจริงๆ ชีวิตตอนก่อนนี้โอเคมากกว่า ก็ให้พูดว่า I have been better.
I've been better, mate.
Been better.
I have been better มันจะแปลว่าก่อนหน้านี้ชีวิตฉันดีกว่านี้ว่ะ ซึ่งพี่แอนว่าประโยคนี้มันน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนในตอนนี้จริง ๆ โดนใจพี่แอนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนฝรั่งถาม "Hey, how are you doing, Ann?" พี่แอนคงตอบกลับว่า I've been better. เมื่อก่อนดีกว่านี้ว่ะ ตอนนี้คือกำลังแย่แล้ว สถานการณ์มันไม่ค่อยโอเค <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าทุกคนคะก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ พี่แอนขอถามนักเรียนกันนิดนึงละกัน How are you guys doing? ตอนนี้นักเรียนของครูพี่แอนทุกคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ Fine, good, great, doing couldn't be better, I've been better. ลองมาอัปเดตชีวิตให้ครูพี่แอนทราบกันหน่อยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์อะไรกันไว้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆทักทายคุณครูกันด้วยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย